อันนี้เขานี่ไงเป็นระบบอันนี้ไง auto อยู่แล้วไอ้ระบบนี่ไง นะถือว่าไปวางเขา วางเขาอันนี้ระวังด้วย ว่าจะว่าไปแล้วความสองแต่ว่า เฮ้ยทำไมมาทางกลาง ปกติแล้วมาทางกลางไง อ๋อไม่ใช่อยู่นี่
มาแล้วครับขบวนที่สอง Kiha 183ขบวนลำเลียงมาจากศรีราชานะครับขบวนที่สองถึงแล้ว ขบวนแรกเมื่อกี้เข้าไปที่มักกะสันแล้ว อันนี้ขบวนสองครับ ช่วงล่างยังใหม่นะครับ4011นะ TEK 4011ดันกันมา ช่างภาพเทียบนะครับ เทียบเลย ขบวนที่สอง ถอยมาแล้วครับ ถอยมาถอยมา ป้ายข้างหน้าที่แปะนะฮะบอกว่าปิดใช้บริการอยู่ ยังวิ่งดีนะฮะเทียบ สนิมก็ตามกาลเวลานะครับจอด 4-5 ปีที่ท่าเรือ อันนี้นะมาถึงบ้านเราก็พร้อมทำพร้อมซ่อมเลยครับไม่เหมือนเจ้าฮามานาสึนะครับ ฮามานาสึจอดมา5 ปีจะ6 ปีแล้วก็ ประกวดราคาอยู่นั่นแหละ โดนวิจารณ์ไป5 รอบ วิจารณ์ทีแก้ทีใช้เวลาหลายปีเลยครับป่านนี้ยังจอดอยู่ อันนี้เคลื่อนเข้าสถานีมักกะสันง่ายๆเลยนะฮะ ไหลเข้าเลย ลื่นๆนะครับลื่นๆ กำหนดการกระบวนที่2ถึงมักกะสันเวลา 14 นาฬิกานะครับ แต่ตอนนี้ 16 นาฬิกา 48 นาทีเพิ่งถึง ก็มีเลื่อนมีเลทไปบ้างนะครับ อันนี้เป็นรถบกข.ฝ่ายการช่างกล GK 4048คอยดันกลับนะฮะ คุณปู่58 ปีแล้วนะครับ ว่ายังสุดยอดนะครับทำงานยังแข็งแกร่งเหมือนเดิม เข้ามักกะสันหมดแล้วนะครับ หลังจากนี้เราก็รอดูกันต่อไปจะซ่อมจะทำอะไรสียังไงประกวดราคาแบบไหนตอนไหนเมื่อไหร่ คอยตามกันครับ อันนี้ก็เข้าไปแล้ว สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังครับ